แฟรนไชส์เริ่มต้นที่ 2,900 บาทนะครับ อุปกรณ์ครบเซตอย่างที่คุณเห็นเนาะ ใช่ อุปกรณ์ครบเซตอย่างที่คุณเห็นเลย 2,900 บาทนะครับ มีเคาน์เตอร์นะครับ มีถาดวางลูกชิ้นเนาะ ใช่ ถาดวางลูกชิ้น มีชุดทำการตลาดให้เนาะ ใช่สำหรับชุด 6,900 นะครับ มีลูกชิ้นให้เพื่อไปเอาทำการตลาดนะครับ พร้อมน้ำจิ้มเนาะนะครับสำหรับชุด 6,900 บาท แนะนำให้ซื้อชุด 6,900 บาททำไมถึงแนะนำชุดนี้ เพราะว่ามันคุ้มมากๆนะครับเคาน์เตอร์ที่คุณเห็นเนี่ยคุณได้หมดแน่นอนนะครับ ได้ของหมด 6,900 บาทนะ แล้วเพิ่มอีกเตาปิ้งนะครับ สีเหลืองสวยใหญ่นะครับใหญ่นะครับ เพื่อเอาไปย่างนะครับ แล้วเตาแก๊สนะครับ เป็นเตาปิ้งเตาแก๊สด้วยและอย่างดีนะครับ อย่างดี เพื่อเอาไปทันกับความ คือสมัยใหม่ตอนเนี้ยเวลาเตาอ่ะแต่ก่อนเขาใช้เตาถ่านเนาะก็ใช้เขาบอกว่าเตาถ่าน สมัยนี้มันสมัยใหม่และในความรวดเร็วทันใจ ร้อนเร็วแล้วทันที่ลูกค้าที่จะมาซื้อหน้าร้านต้องบอกว่าโอกาสน้อยมากลูกค้าที่จะรอนะครับ เพราะว่าย่างแต่ละครั้งก็ใช้เวลาประมาณ3-5 นาทีนะครับ3-5 นาทีต่อครั้งเนาะย่างนะครับ ถ้าไฟอุณหภูมิที่สม่ำเสมอเนาะใช่3-5 นาทีก็ได้แต่